รายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการความปลอดภัย ทีมงาน พิธีกร และผู้ร่วมถ่ายทอดกิจกรรมทุกคน ผ่านการตรวจโควิด สิบเก้า การถ่ายทำครั้งนี้จึงเริ่มขึ้นหลังจากที่ผลตรวจของทุกคนออกมาว่าไม่พบเชื้อ
สวัสดีค่ะ ในตอนนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการหรือเทคนิคในการเลี้ยงดูที่บูรณาการกับการบำบัดที่แก้ไขการทำงานที่บกพร่องของระบบประสาทรับสัมผัสทั้งเจ็ดกันนะคะ ซึ่งไม่เพียงแต่สามารถช่วยพัฒนาหรือแก้ไขเด็กที่มีภาวะออทิสติกเท่านั้นนะคะ ยังช่วยเสริมสร้างหรือพัฒนาการในเด็กปกติ หรือแก้ไขข้อบกพร่องในเด็กพิเศษกลุ่มอื่นๆได้ด้วยค่ะ งั้นเราไปดูแนวทางนี้กันที่โรงพยาบาลแพร่กันนะคะ
ในกระบวนการช่วยเหลือเด็กออทิสติกด้วย เอส ไอ ร่วมกับการเลี้ยงดูแบบบูรณาการครบวงจร ประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนคือ แก้ไขหรือบำบัดการทำงานที่บกพร่องของระบบประสาทรับข้อมูล คือการดึงให้เด็กได้เรียนรู้โลกภายนอก ตามด้วยการป้อนข้อมูลต่างๆ เพื่อให้สมองได้เข้าใจ ทำการบันทึก จัดระเบียบข้อมูลให้เป็นหมวดหมู่ พร้อมต่อยอดเรียนรู้ความซับซ้อนมากขึ้น จากนั้นเรียนรู้การประมวลผล และสั่งการให้แสดงออกเป็นพฤติกรรม เป็นความสามารถที่ผ่านการทำงานของร่างกาย อวัยวะ รวมถึงการพูดสื่อสารทั้งหมด สุดท้ายคือการปรับเปลี่ยน พัฒนา ที่สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกอย่างเหมาะสม สิ่งสำคัญคือ ผู้ปกครองต้องยึดแนวทางปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ต้องกระทำอย่างมีเป้าหมาย ต่อเนื่องสม่ำเสมอจนแก้ไขได้ สอง มีสติระลึกรู้กับคำสองคำ คือฝึกกับเล่น สาม ให้ระลึกอยู่เสมอว่า นิสัย พฤติกรรม ทัศนคติ ค่านิยม สร้างได้ด้วยวิธีการเลี้ยงดู สี่ การแก้ไขยิ่งเร็วจะยิ่งดี โดยเฉพาะตั้งแต่เด็กเล็ก
เมื่อเราทราบเป้าหมายของการบำบัดแล้วนะคะ เรามาดูเทคนิคและวิธีการซึ่งมีขั้นตอนและลำดับที่ต้องปฏิบัติดังนี้ สี่ ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง เราต้องทำตามขั้นตอนไม่ทำตามอายุ เช่นถ้าเด็ก หนึ่ง ปีกับ สี่ ปีมารับการบำบัดครั้งแรกพร้อมกัน ก็ต้องเริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งเหมือนกัน ไม่ใช่เด็ก สี่ ปีเริ่มต้นขั้นตอนเด็ก สี่ ปีนะคะ ข้อที่สอง ต้องทำให้จบ ทำให้ครบและทำให้เสร็จต้องไม่เลิกกลางคัน ไม่ว่าเด็กจะต่อต้านหรือว่าเด็กจะมีพฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่กำหนดจิตให้เด็กรู้จักคำว่าทำให้จบ ทำให้ครบ และทำให้เสร็จในทุกๆกิจกรรมค่ะ ค่ะ ข้อที่สามค่ะ ทุกครั้งของการทำกิจกรรมต้องอธิบายให้เด็กเข้าใจให้ชัดเจนนะคะ ถ้าเด็กไม่เข้าใจจะผ่านกิจกรรมนั้นไม่ได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เมื่อเราทำสำเร็จแล้วเราต้องแสดงสีหน้าอารมณ์ชื่นชมความสำเร็จให้เด็กเห็นค่ะ แต่อย่าชมคำว่าเก่งจนพร่ำเพรื่อนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมเทคนิคกันเลยนะคะ
วัยแรกเกิดถึง สาม เดือน เป็นวัยพึ่งพา ยังไม่สามารถขัดขืนได้ มีเพียงร้องไห้เท่านั้น ดังนั้น การเลี้ยงดูที่จะปรับ แก้ไข เสริม หรือป้องกัน จึงทำได้โดยราบรื่น ซึ่งเทคนิควิธีการการแก้ไขประสาทความรู้สึก และการเลี้ยงดูแบบบูรณาการแบบครบวงจร มีหลายขั้นตอนดังนี้ หลังอาบน้ำทุกครั้ง จะต้องทำกิจกรรม ห้า ขั้นตอนคือ หนึ่ง สองมืออุ้มเด็กลอยอยู่กลางอากาศ ยกขึ้นลงช้าๆ อย่างมีจังหวะ สิบ ครั้ง ให้สังเกตว่าเด็กนิ่งเงียบ กางแขนและกางขาหรือไม่ ถ้าไม่ ต้องทำต่อเนื่องวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง จนกว่าเด็กจะตอบสนอง สอง กระแทกน้ำหนักให้ขาและลำตัวผ่านส้นเท้า ท่าละ สิบ ครั้ง แขน หัวไหล่ ผ่านข้อมือ ท่าละ สิบ ครั้ง และนิ้วเท้า ท่าละ สิบ ครั้ง
นวด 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 แล้วก็ดึง ดึง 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 แล้วก็ดัน ดัน ดัน นิ้วชี้ครับ จ้า จับแล้วนะ เอานวด นวด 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 แล้วก็ดึง ดึง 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 แล้วก็ดัน ดัน ดัน ก่อนนะ นวด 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 แล้วก็ดึง ดึง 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 แล้วก็ดัน ดัน ดัน จับนิ้วชี้ จับนิ้วชี้ นวด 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 แล้วก็ดึง ดึง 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 แล้วก็ดัน ดัน ดัน
สาม ทำการเคลื่อนไหว หรือ body movement ในท่านอนหงาย เริ่มจากยกแขนขวา และยกแขนซ้าย แล้วยกทั้งสองแขน จากนั้นกางแขน ยกขา กางขา เตะขา กระดกข้อเท้าขึ้นลง จับพลิกตะแคง ซ้ายขวา จับนอนคว่ำในท่ากบ สี่ นวด ลูบ และบีบเบาๆตามลำตัว ทั้งด้านหน้า หลัง หัวไหล่ ก้น แขน มือ ขา เท้า ถ้าเด็กแสดงอาการไม่พอใจ ขัดขืน ใช้นิ้วโป้งนวดบริเวณใบหน้า ศีรษะ ตามไรผม คิ้ว ใต้ตา มุมปาก ห้า ใช้นิ้วจี้บริเวณใต้รักแร้เพื่อกระตุ้นให้ออกเสียง เด็กวัยนี้ต้องออกเสียงร้องไห้ แต่ถ้าเด็กนิ่งเฉยต้องกระตุ้นต่อเนื่อง
นิ้วจิ๋วที่ร้องไห้เลยร้องไห้เลย ร้องไห้เสียงดังๆร้องไห้ออกเสียงมา ร้องไห้ออกเสียงมา ลูกมีเสียงดังๆยังไม่ดังเอาดังอีกดังยาวๆ
ระหว่างกิจกรรม สองถึงห้า ถ้าเด็กร้องงอแง ขัดขืน ต่อต้าน ก็ต้องทำต่อเนื่องจนครบ และฝึกทุกวันวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง จนเด็กมีอารมณ์สงบ หรืออารมณ์ร่วม ข้อควรปฏิบัติ ทุกครั้งที่ทำแต่ละกิจกรรม ให้เด็กมีสติคิดรู้ โดยการจ้องตาเด็ก และพูดเชิงถามหรืออธิบายการกระทำ และตอบเพื่อให้เด็กได้ยิน เช่น
ออกกำลังกายกันก่อนนะยายชมขอมือ ขอมือเออจ้าขอมือนะครับผมจับเอายกแขนขวาหนึ่ง ยกแขนขวาขึ้นไปก่อนแล้วก็เอาลงสอง อีโต้ยกแขนขวาขึ้นอ่า แล้วก็เอาลงมา เอาลงมา สามเราเปลี่ยนแขนซ้ายแล้วนะ อีโต้ยกแขนซ้ายขึ้นก่อน ยกขึ้นยกขึ้นให้ยาย อ่ะยกขึ้นอ่ะแล้วเอาลงมา เอาลงมาเอาลงมาหนึ่งอ่ะยกแขนขึ้นก่อน ยกแขนซ้ายขึ้นก่อน ยกแขนซ้ายขึ้นแล้วเอาลงมา ลงลูกลงมาลงอีกลงสองเอาอีกทียกแขนซ้ายขึ้นก่อน ขึ้นก่อนขึ้นแล้วเอาลงมา เอาลงมาเอาลงมาสามอ่ะ
สิ่งสำคัญทุกครั้ง คือสังเกตพฤติกรรมตอบสนองของเด็กว่า มีการพัฒนาการสื่อสารหรือไม่ เพื่อเฝ้าระวังสัญญาณภาวะเด็กพิเศษ ซึ่งหากทำต่อเนื่องจนครบ สาม เดือนแล้ว เด็กยังงอแงขัดขืนเช่นเดิม หรือพัฒนาการทางอารมณ์น้อยมาก แนะนำให้พาไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะเมื่อเรามาทราบวิธีการเลี้ยงดูแบบบูรณาการในเด็กแรกเกิดถึงสามเดือนแล้วนะคะ ข้อที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะคะ อันที่หนึ่งคือเวลาเลี้ยงแล้วไม่ค่อยพูดหรือพูดน้อยเกินไป ข้อที่สองอุ้มมากเกินไปหรือใช้การอุ้มเป็นการร้องปลอบโยนร้องงอแงของเด็กไม่ควรทำ อันที่สามคืออุ้มเด็กในแนวตั้งนานเกินไป ควรอุ้มท่าไหน ค่ะเราต้องอุ้มเด็กในท่านอนนะคะ เพราะว่าท่านอนเนี่ยจะช่วยทำให้เด็กนะคะ มีการเคลื่อนไหวที่เหมาะสม และที่สำคัญกระดูกสันหลังเด็กไม่แข็งแรง กล้ามเนื้อยังไม่มีแรงบีบเลือดพอที่จะไปเลี้ยงสมองได้ เราควรจะอุ้มเวลาไหนใช่ไหมค่ะ เราจะอุ้มเวลาเฉพาะตอนทำภารกิจค่ะ เช่นไปอาบน้ำ ไปกินนม ไปนอนอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เวลาเล่นของเด็กควรจะอยู่บนเบาะ ถ้าเด็กร้องไห้มากๆจะให้พ่อแม่ทำยังไงใช่ไหมคะ ค่ะ เราต้องแยกให้ออกว่าที่เด็กร้องไห้เพราะสาเหตุอะไร ก็มีไม่สาเหตุเอง เช่นเด็กอาจจะหิวนะ อาจจะเปียกจากการอุจจาระหรือฉี่นะคะ หรืออาจจะอากาศที่ร้อนเกินไป หรือการเจ็บป่วย หรือเป็นเพราะว่ากำลังปรับตัวกับโลกภายนอกที่ออกมาจากท้องแม่ แต่ถ้าเด็กที่ร้องจากการปรับตัวไม่ใช่เป็นเพราะสาเหตุทั้งสามแล้วเนี่ยเราควรทำยังไง เราก็สอนให้เด็กปรับตัว การนอนอยู่กับพื้น แล้วก็ใช้มือสัมผัสลูบเด็ก แล้วก็พูดคุยกับเด็กสื่อสารกับเด็กค่ะ ในที่สุดเด็กก็จะสงบลงแล้วก็ปรับตัวได้โดยไม่ต้องใช้การอุ้มมาเป็นเครื่องต่อรองหรือมาเป็นเครื่องมือค่ะ งั้นเรามาฝึกเด็กวัย สี่ถึงหก เดือนกันต่อเลยนะคะ
เด็กวัย สี่ถึงหก เดือน เป็นวัยที่กำลังเรียนรู้ที่จะสั่งการ ควบคุมการทำงานของแขน มือ ร่างกาย ปาก ได้ด้วยตนเอง รวมถึงเรียนรู้การทรงตัวในแนวตั้ง เป็นวัยที่ต้องสร้างเสริมความสามารถเข้าใจภาษา และนิสัยในการฟัง
จับเป็ดอีเตอร์จับเป็ดก่อนนะครับแล้วเราก็เอามาตีกัน เป็ดตีกันสองมือ อีเตอร์เอาเป็ดตีกันแม่บัวเอาตีกันสิแม่บัวตีกันให้ดูหน่อย
ตีกันครับ
เอาเป็ดตีกันนะนะ
ตีกันครับ
นั่น
ดังนั้น รูปแบบกิจกรรมจะเป็นการช่วยเสริมสร้างการเรียนรู้จากโลกภายนอก และเตรียมการแก้ไขปัญหาการกิน ในกลุ่มเด็กออทิสติกที่ปฏิเสธการรับสัมผัสจากการดมกลิ่นและรับรส ด้วยเทคนิควิธีต่างๆ ดังนี้ การจ้องมองตา การหยอกล้อกับเด็กไปในทิศทางต่างๆ และการกระตุ้น เช่น การจี้บริเวณรักแร้ เพื่อให้ส่งเสียงหัวเราะชอบใจต่อเนื่องจนสังเกตว่าเด็กเล่นกับเสียงตัวเองได้ ในเด็กที่ยังไม่คลายนิ้วเอื้อมจับ ให้ลูบหลังมือเมื่อคลายนิ้วออก แล้วเอานิ้วเราให้เด็กจับแทน และทำท่าดึงพร้อมพูดว่า ดึง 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 โดยนับ หนึ่งถึงสิบ ทำต่อเนื่องไปจนกว่าเด็กจะจับนิ้วแน่นและดึง ร้องเพลงที่กระตุ้นให้เอามือขึ้นมาจ้องมอง จนสังเกตว่าเด็กเอามือขึ้นมามองและเล่นนิ้ว ฝึกต่อจนเด็กได้ยินแล้วทำตามเสียงเพลงได้
ไหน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 
หากเกิน หก เดือนแล้ว เด็กได้ยินเสียงเพลงแต่ยังทำไม่ได้ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ควรใส่กำไลข้อมือข้อเท้าให้เด็กได้เรียนรู้การเคลื่อนไหวที่ทำให้เกิดเสียง ให้สังเกตว่าเด็กสนุกกับการเคลื่อนไหวของขา แขนที่ตนเองได้สร้างหรือไม่ อุ้มเด็กไว้ที่ใต้รักแร้ ยืนโน้มตัวไปข้างหน้า เพื่อกระตุ้นให้กระโจนขาทั้งสองข้างอย่างต่อเนื่อง หากเด็กไม่กระโจน อาจมีสาเหตุจากกล้ามเนื้อนิ่ม ข้อต่อหลวมมาก ควรรีบฝึกกระแทกข้อ เพื่อกระชับข้อเท้า และเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อขาและลำตัวทั้งหมด แลบลิ้นออกและเปล่งเสียงลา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  เม้มปากให้เกิดเสียง พะ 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 ทำเสียง ปรือ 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 หรือขยับปากทำเสียง เออ อ อา อู ให้เด็กเห็นและได้ยินเสียง พร้อมสังเกตว่าเด็กเริ่มมีการบังคับควบคุมริมฝีปากปิดเปิดหรือไม่ เช่น พ่นอาหาร บ้วนน้ำลาย แลบลิ้น สร้างเสียงอ้อแอ้หรือไม่ หากเกิน เจ็ด เดือนยังไม่มีพฤติกรรมเหล่านี้ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ฝึกการเอามือยันพื้น ป้องกันการเอาหน้าล้มลง หากเกิน หก เดือนแล้วเด็กยังนั่งล้มไปด้านหลัง หรือล้มโดยปล่อยให้หน้ากระแทกพื้น ก็ฝึกต่อเนื่องจนกว่าจะเอามือลงยันพื้นได้ กระตุ้นให้เด็กลุกจากท่านอนตะแคงเป็นท่านั่ง สังเกตหากเด็กลุกนั่งจากท่านอนคว่ำ ก็ฝึกต่อเนื่องจนกว่าจะทำได้ หากเกิน แปด เดือนทำไม่ได้ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ฝึกกำหนดจิตคิดรู้ คือบอกให้เด็กเตรียมตัวว่าจะพบเจอกับอะไรไว้ล่วงหน้า เพื่อลดความตื่นเต้น หรือการควบคุมตนเองไม่ได้ ซึ่งสามารถนำมาใช้ได้ในทุกๆเรื่อง เช่น การป้องปรามปัญหาการเลือกทาน และยึดติดกับชนิดอาหาร โดยให้พูดทุกครั้งที่ให้นมเด็กก่อนครบ หก เดือน เช่น
วันนี้วันจันทร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอังคาร เราจะไปหายายโฉมกันนะครับ ไปฝึกออกกำลังกาย น้องจะได้เก่งๆนะครับ
วิธีการกระทำนี้เรียกว่าการกำหนดจิตคิดรู้เพื่อนำไปสู่พฤติกรรมพร้อมปฏิบัติจะได้ไม่มีปัญหาต่อต้านหรือขัดขืนเรื่องการรับประทาน
ค่ะทั้งหมดที่เราดูมาเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูแบบบูรณาการ เพื่อแก้ไขระบบประสาทและความรู้สึกทั้งเจ็ดนะคะที่จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการไม่ว่าจะเป็นด้านภาษา ด้านสังคม ด้านอารมณ์นะคะ รวมถึงพฤติกรรมต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ และจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการในเด็กปกติได้ด้วย ในตอนต่อไปค่ะ เราจะมาชมวิธีการเลี้ยงดูแบบบูรณาการที่แก้ไขระบบประสาทการทำงานรับรู้บกพร่องในเด็ก หก เดือนถึง สาม ปีกันต่อไปค่ะ